ผื่นขึ้นตามตัวมี ปวดบวมแดงที่บริเวณที่ฉีดนะครับพวกนี้ก็คืออันตรายนะครับเกิดปวดหัวเฉียบพลันประมาณนี้นะครับ สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องปองปายสุภูสุคนนะครับผมก็กลับมาอยู่กับผมอีกแล้ว Chai Officials นะครับผม มื้อนี้เฮาก็สิมาอัปเดตนะครับผมเป็นสิ่งที่ผมก็รอคอยถึงวันนี้คือกันแล้วก็ผมคิดว่าทุกคนก็น่าสิรอคอยถึงมื้อนี้คือกันนะครับมื้อนี้ผมสิมาอัปเดตนะครับผมอัปเดตการฉีดวัคซีน Sinovac เข็มที่2ของผมนั่นเองนะครับ ก็คือหลังจากที่ผมได้ผ่านการฉีดวัคซีน Sinovac มาแล้วเข็มแรกนะครับก็อย่างที่คลิปก่อนๆนะครับที่ผมได้เอาลงไว้ ทุกคนที่เขามาเบิ่งก็น่าสิพอแบบ จำได้อยู่เนาะ วันนี้ผมก็สิมาอัปเดตในส่วนของเข็มที่2ผมไปฉีดมานะครับ เมื่อ2วันที่แล้วนะครับผมทุกอย่างก็เป็นไปด้วยความปกตินะครับผมก็คือการเข้าไปลงทะเบียนแล้วก็ วัดความดันวัด ความพร้อมของร่างกายต่างๆนะครับทางหมอเพิ่นก็จัดการให้เนาะแล้วก็ทำการ ฉีดซิโนแวคเข็มที่2เข้าไป เอฟเฟกต์ในเข็มที่2นี่นะครับ ผมคิดว่ามีความคล้ายคลึงกันกับเข็มแรกร่างกายผมรู้สึกว่าร่างกายอ่อนเพลียแล้วก็ร่างกายค่อนข้าง down ลงกว่าเก่านะครับผม คือยัง เฮาออกอาการสิเป็นไข้จักหน่อยประมาณนั้นครับผมเฮาก็เฮ็ดคือเก่าเลยกินยาพาราแล้วก็พักผ่อนหลายๆนะครับหมอก็แนะนำให้ดื่มน้ำตามเยอะๆนะครับเพราะว่าร่างกายเฮาเวลาบ่ฮู้ผมคิดไปเองหรือเปล่านะครับแต่ว่าเป็นประสบการณ์ของผมเองก็คือ หลังจากที่เฮาฉีดไปแล้วนี่ร่างกายเฮาค่อนข้างแบบ คือยังมันหิวอยู่ตลอดแล้วก็ แบบ รู้สึกกระหายน้ำอยู่ตลอดอยากกินน้ำอยู่ตลอดอารมณ์ก็สิประมาณนั้นนะครับ หลังจากนั้นผมก็ได้กลับมาห้องแล้วก็ กินยาพาราไว้2เม็ดนะครับแล้วก็ทำการหลับยาวๆไปเลยพักผ่อนนะครับ เราผมเสียเบิ้งนะครับผมว่าแขนผมมันมีห้อยนะครับมันก็มีห้อยแดงหน่อยๆนะครับ นี่นะครับบ่มั่นใจว่าเห็นบ่ แต่ก็น่าสิบ่เป็นหยังนะครับน่าจะเป็นแค่ห้อยเข็มซื่อๆที่ มันอาจสิแดงขึ้นมานะครับผม เป็นจังไดครับทุกคนบ่มั่นใจว่าทุกคนได้ฉีดวัคซีน Sinovac กันแล้วหรือยังนะครับผมแต่มันก็เป็น สิ่งที่ดีนะครับกับการที่เฮาฉีดวัคซีนป้องกันไว้ก่อนนะครับผมถ้าเฮาบ่มีหยังป้องกันโตเฮาเลยหรือว่าเฮารอคอยวัคซีนรอคอยก็รอคอยได้ช่วงนี้ก็มีข่าวดีเข้ามาแล้วนะครับว่า วัคซีนตัวอื่นก็เริ่มเข้ามาในประเทศไทยเฮาค่อนข้างสิหลายแล้วนะครับโอ้แม่งมี ครับ หันเฮารอคอยฉีดในโตที่มีประสิทธิภาพดีๆก็เป็นสิ่งที่ดีนะครับผม อันนั้นผมก็แนะนำคือกันนะครับผม แต่ว่าส่วนของ Sinovac ผมก็มาอัปเดตความเป็นไปเป็นมาอัปเดตอาการว่าฉีดเข็ม2แล้วเป็นจั่งใดอ้อแล้วก็เมื่อเฮาฉีดครบ2เข็มเรียบร้อยในแอปหมอพร้อมสิออกใบ certificate ให้เฮานะครับผม ออกใบ certificate หรือว่าใบรับรองการฉีดวัคซีน Sinovac ครบ2เข็มแล้วนะครับ ใช่ก็บ่มั่นใจคือกันนะครับผมว่าวัคซีนที่เข้ามานี่ คนที่ฉีด Sinovac แล้วสิสามารถฉีดซ้ำได้บ่เพราะว่าอย่างที่เฮาฮู้กัน ประสิทธิภาพของ Sinovac ก็บ่ได้เต็ม 100% นะครับ ตัวผมเองก็ อยากสิฉีดนะครับ อยากสิฉีดเพิ่มคือกันสำหรับถ้าเกิดถึงเวลาตัวที่มันดีๆ มีประสิทธิภาพเข้ามาใช่ก็อยากสิฉีดเพิ่มคือกันนะครับ เพื่อความมั่นใจของเฮาเนาะแต่ก็บ่ฮู้คือกันว่ามันสิมีเอฟเฟกต์หยังกับ Sinovac ที่เฮาฉีดไปก่อนหน้านี้หรือเปล่านะครับผมก็ทุกคนก็เอาลองไปเปรียบเทียบหรือว่าตัดสินใจเบิ่งสำหรับอาการที่ผมมาเว้าสู่ฟังนะครับบ่ว่าสิเป็นอาการแบบ มีไข้นิดหน่อย ถ้าผู้ใดมีอาการแบบปวดหัวรุนแรงจั่งซี้ก็ต้องฟ้าวพบแพทย์นะครับผม อันนี้คือปล่อยไว้บ่ได้เลย มี ผื่นขึ้นตามตัว มี ปวดบวมแดงที่บริเวณที่ฉีดนะครับ พวกนี้ก็คืออันตรายนะครับ เกิดปวดหัวเฉียบพลันประมาณนี้นะครับ ให้รีบไปหาหมอ โดยทันทีนะครับ เพื่อความปลอดภัยของชีวิตเฮาเองนะครับผม จากนี้ชัยก็บ่มีหยังสิเว้าหลายนะครับ นอกจากการมาอัปเดตนะครับ อัปเดตอาการของชัยเองนะครับ ให้พี่ๆน้องๆเพื่อนๆนะครับ ผมทุกคนได้ฟังกันนะครับ หวังว่าข้อมูลต่างๆเหล่านี้สิเป็นประโยชน์นะครับ ในการตัดสินใจหรือว่าเป็นประโยชน์ในการ เอาไปพิจารณาในส่วนตัวเจ้าของว่าควรสิฉีดวัคซีนตัวนี้บ่หรือควรรอวัคซีนดีๆตัวต่อไปนะครับผม มื้อนี้ชัยก็ขอ ขอบคุณหลายๆนะครับสำหรับการติดตามรับชมและรับฟังนะครับผม จังใดก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่อง Chai Officials นะครับผมสับขิงสับข่าสับตะไคร้สับอะไรก็แล้วแต่ท่านเลยนะครับผม บ่ถิ่มบ่ปานะครับผม จังใดก็ขอบคุณสำหรับการสนับสนุนของทุกผู้ทุกคนนำกระแล้วกันนะครับผมมื้อนี้ชัยก็ขอลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ